ทบทวน7จุดก่อนนะครับจุดแรกจุดที่1เรียกว่า อะไรครับมือซ้ายเอามือซ้ายแตะเรียกว่า อิงถาง นะครับจุดที่1นะครับจุดที่2ครับติ่งหูขวาครับ จุดที่3ครับติ่งหู ซ้าย จุดที่4ครับหัวไหล่ ขอโทษทีท้ายทอย ขวา จุดที่5จุดที่6จุดที่7โอเคนะจับกันได้หมดแล้วนะครับมาทดสอบครับ ให้ผู้ป่วยใช้นิ้วโป้งครับตั้งนะ ตั้งครับ ในจุดอิงถางนะครับข้างซ้ายครับข้างซ้ายมันจะอยู่ตรงหัวใจนะเพราะฉะนั้นต้องใช้ข้างซ้ายเวลาทดสอบนะครับ ยืนนะครับขาซ้ายอยู่ข้างหน้านะครับขาขวาอยู่ข้างหลังมือซ้ายจับหัวไหล่ครับมือขวาจับแขนครับ ท่อนแขนนะครับมือซ้ายจับหัวไหล่นะทดสอบนะครับให้เขาต้านนะของเรากดลงครับเช็คจุดที่1เช็ค ให้ผู้ป่วยต้านเรากดลงผู้ป่วยต้านเรากดลงครับต้านแรง1 2 3จุดที่1เช็ค
จำแรงต้านด้วยนะครับ
ให้ผู้ป่วยจำความรู้สึกแรงต้านไว้นะก่อนทำกับหลังทำนะครับ จุดที่2เรียกว่า ติ่งหู โอเคพร้อมไหมครับพร้อมแล้วเช็คครับ จุดที่3เรียกว่า ติ่งหู ติ่งหูซ้ายพร้อมแล้วเช็คครับ จุดที่4เรียกว่า ท้ายทอยขวาพร้อมแล้วเช็คครับ จุดต่อไปจุดที่ 5เรียกว่า ท้ายทอยซ้ายพร้อมแล้วเช็คครับ จุดที่6เรียกว่า ไหล่ขวาพร้อมแล้วเช็คครับ จุดที่7เรียกว่า ไหล่ซ้ายพร้อมแล้วเช็คครับ ผู้ป่วยจำความรู้สึกไว้นะครับว่าก่อนรักษาและหลังรักษาจะเป็นเช่นไรครับโอเคครับ มานะครับ ปูโดนะจับเป็นเลข11เหมือนเดิมนะครับ เขย่า นะครับซ้ายขวานะครับ บน ล่างซ้ายขวาหมุนตามเข็มนาฬิกา1 2 3ทวนเข็มนาฬิกา1 2 3นิ้วโป้ง C1 ถึง C ต่อ C7 พร้อมแล้วดึงนิ้วชี้ T1 ถึง T T1 ถึง T ต่อ T7 พร้อมแล้วดึง นิ้วกลาง T8 ถึง T12 พร้อมแล้วดึง นิ้วนาง L1 ถึง L5 พร้อมแล้วดึงดึงออกไปข้างหลังนะ นิ้วก้อย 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 coccyx พร้อมดึงปล่อยไป เปลี่ยน
เปลี่ยนข้างกด
นะครับ มาที่ขาซ้ายของผู้ป่วยเริ่มต้นที่ขาซ้ายเพราะอยู่ใกล้หัวใจ นะครับ นิ้วก้อยนะครับวางไว้ที่จุดตันเถียนแบบแนวตั้งครับ อยู่ตรงหัวหนาว
ตันเถียนวางไว้
นะครับ
ตันเถียนตันเถียน
อยู่จุดตันเถียนนะ โอเคนะครับ
ได้ยัง
โอเคพร้อมนะเราไปกันต่อนะ เสร็จแล้วยกขาขึ้นมานะครับ ประสานก่อนนะ ยืดเหยียดดึงครับเปลี่ยนนะครับมือซ้ายมาที่ส้นเท้ามือขวาจับไว้1 2 3นะครับเปลี่ยนครับ1 2 3โอเคไหม เขย่าเขย่าหน่อย หมุน1 2 3ทวนเข็มนาฬิกา1 2 3นวดนวดฝ่าเท้าหน่อยนะครับยืดยืดนะพร้อมดึงนะนิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้ง C1 ถึง C ดึงนิ้วชี้ T1 ถึง T ดึงนิ้วกลาง ดึงช่วยกันทำมาหากินหน่อยนิ้วก้อยนิ้วนาง L1 ถึง L นิ้วก้อย โอเคเอาเปลี่ยนขา
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
เปลี่ยนขาครับมาอยู่ที่ขาขวา มาเปลี่ยนที่ขาขวา checking ก่อนโอ้ผมตัวสูงมากขออนุญาตลงข้างล่างปวดเอว <laughs> โอเคครับ เขย่าก่อน นะครับเขย่าหมุน3รอบ1 2 3คุณเข็มนาฬิกา1 2 3เช็คหน่อยนะครับหมุนหมุนข้อเท้า นะครับเตรียมดึงนะครับดึงเข้าหาตัวประสานยืดเหยียดดึงนะครับเปลี่ยนมือซ้ายอยู่ส้นเท้ามือขวาอยู่หน้าเท้านะครับ1 2 3ครับยืดเหยียดดึงโอเค ต่อไปนิ้วโป้ง C1 ถึง C 1นิ้วชี้ T1 ถึง T 1นิ้วกลาง T8 ถึง T 1นิ้วนาง L1 ถึง L 1นิ้วก้อย เรียบร้อยครับก็มาอยู่ที่แขนซ้ายของผู้ป่วยให้ขยับขึ้นมาเมื่อกี้ดึงลงไปเยอะนะครับ ต่อมาครับ
ไม่มันอยู่ที่คออาจารย์ไม่สน
นะครับ ยืนนะเขย่าครับจับมือเป็นเลข11เขย่าซ้ายขวา นะครับเตรียมพร้อมนะโอเค หมุนครับตามเข็มนาฬิกา1 2 3ทวน1 2 3วนครับ ล่างครับซ้ายครับขวาครับเช็คหน่อยโอเค นะนวดนวดฝ่ามือหน่อยนะครับนวดนวดพร้อมดึง นะครับนิ้วโป้ง C1 ถึง C C1 ถึง C ดึงนิ้วชี้ T1 ถึง T เก็บดึงดึงออกไป ข้างนอกนะอย่าดึงเข้าหาตัวนิ้วกลาง T8 ถึง T 12ดึงนิ้วนาง L1 ถึง L ดึงนิ้วก้อย โอ้โห ง่ายไหมจบแล้วครับมาเช็ค7จุดครับ
ดีมากเลย
มาเช็ค7จุดพร้อมไหมเช็ค7จุด
ตามกันเดิม
มาอยู่ข้างไหนของผู้ป่วยครับ ข้างขวาผู้ป่วยข้างซ้ายของหมอนะครับ อ่ะพร้อมเช็ค7จุดพร้อมไหมครับ พร้อมนะอ่ะจุดที่1เรียกว่าจุด ตอบ จุดที่1เรียกว่าจุด จุดอะไรครับอิงฐานจุดที่1พร้อมแล้วเช็คครับ
กลับมาบ้านเดี๋ยว
เป็นไงมีแรงมากกว่าครั้งที่แล้วไหม จุดที่2เรียกว่าจุด จุดที่2เรียก ติ่งหูขวาพร้อมแล้วเช็ค คุยกับผู้ป่วยซิมีแรงมากขึ้นไหม มีแรงขึ้นไหม นะครับสนทนากับผู้ป่วยจุดที่3เรียกว่าจุด ติ่งหูซ้ายพร้อมแล้วเช็ค โอ้เป็นไงบ้างครับมันมีแรงอย่างไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมมันเป็นไปได้ยังไงครับ โอ้สุดยอดจริงๆเลยจุดที่4ครับจุดคือ ลำต้นขวาพร้อมแล้วเช็คครับ โอ้ยคุณหมอมันไม่น่าเชื่อเลยมันเป็นไปได้ยังไงโอ้แปลกประหลาดมากจริงๆเลยจุดต่อไปจุดที่เท่าไหร่ครับ ลำต้นซ้ายพร้อมไหมครับพร้อมแล้วเช็คครับ โอ้โหมันเท่ากันมากเลยซ้ายขวามันเยี่ยมมากๆเลยมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยต่อไปจุดที่เท่าไหร่ครับ ไหล่ขวาพร้อมไหมครับพร้อมแล้วเช็คครับเช็คครับโอ้ เป็นไงมันชัดเจนไหมโอ้โหนี่จุดหนึ่งนะครับจุดสุดท้ายเรียกว่าจุด ไหล่ซ้ายครับพร้อมแล้วเช็คครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยสนทนากับผู้ป่วยครับว่าก่อนทำและหลังทำเป็นยังไงครับ ผมให้เวลา30วินาทีสนทนาผู้ป่วยครับ
อันนี้ใคร
ก่อนทำและหลังทำครับ
แต่ทุกคนมันก็หลุดหมดเลยนะเมื่อวานออกไหม เมื่อวานออก แล้วตอนที่ทำเหงื่อออกไหม
โอเคครับหมดเวลาพวกคุณแล้วต่อไปครับจุดเรียกขวัญโอเคนะ ผมจะเริ่มแล้วจบหรือยังคุยกับผู้ป่วยจบยังฝั่งนี้จบแล้วนะฝั่งนี้คุยกับผู้ป่วยจบยังครับผมจะขอเริ่มต่อนะโอเคครับจุดเรียกขวัญครับทำตามผมนะครับมือซ้ายจับหัวไหล่ขวา ทุกคนเลยหมอด้วย มือขวา อยู่ที่ L4 L5 ต้องจับผู้ป่วยอยู่ในลักษณะนี้ในจุดเรียกขวัญครับ โอเคไหมพร้อมนะ อยู่ที่ L4 L5 ครับ โอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับต่อไปเป็นจุดเรียกขวัญเอาผู้ป่วยมาจับตรงนี้ก่อนเอามือขวาของผู้ป่วยออกมา เฮ้ยโทษทีเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนผมจำสลับมือโอเคนะครับเอามือซ้ายจับหัวไหล่ขวาก่อนนะอ่ะหยิบมือขึ้นมา พูดตามนะขวัญเอ้ยขวัญมา จงเข้ามาเร็วๆใช้กับโกรธมากที่สุดเสียใจมากที่สุดดีใจมากที่สุดอะไรก็แล้วแต่ที่มันสุดโต่งสุดโต่งเพื่อที่จะกลับให้มาอยู่แนวกลางนะครับเพราะว่าดีใจสุดมากเกินไปไม่ดีใช่ไหมครับบางทีช็อกตายไปได้บางทีเสียใจสุดๆก็ไม่ดีเพราะก็จะเสียใจโดดฆ่าตัวตายไปได้เช่นกันโกรธมากสุดๆก็จะไปฆ่าคนอื่นได้ถูกไหมครับเพราะนั้นทำให้อารมณ์เขากลับมาอยู่จุดศูนย์กลางครับอ่ะพร้อมแล้วขวานเอ้ยขวานมา ขวานกลับมาเร็วๆคือการเรียกสตินะครับคือการเรียกสตินะอ้าว shaking ครับสั่นสะเทือน ซ้ายขวานะครับ นะ หมุนตามเข็มนาฬิกา1 2 3หมุนเข็มนาฬิกา1 2 3บนครับล่างครับซ้ายครับขวาครับเขย่าเขย่าเขย่าโอเค นิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งยืดดึงครับ นิ้วชี้ดึงครับ นิ้วกลางดึงครับ นิ้วนางดึงครับเอาพิษออกด้วยนะเอาพิษออกด้วยนะ นิ้วก้อยดึงครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนนะเอานิ้วขวามาแตะที่อิงฐานมือซ้ายคว่ำครับเป็น L4 L5 ครับ จับผู้ป่วยให้ถูกต้องยัง คว่ำไปคุณลุง
มือซ้ายไป
แบได้ไหมแบแบได้แบได้ ได้ขนาดนั้นโอเคครับมาอยู่ที่ขาซ้ายขาขวาครับตอบ
อันนี้ไม่ใช่ไว้ตรงนี้สิไว้ตรงคอสิ ไว้ตรงคอ
อ๋อโทษทีลืมครับมือขวาไว้ตรงหัวไหล่ตรงคอโทษทีลืมครับ คอนะคอลืม โอเคนะครับ จับถูกแล้วนะต่อมาจะอยู่ที่ขาซ้ายขาขวาครับ
ขาซ้ายผู้
มาดูหน่อยดูหน่อยสองเก็บ
ขาซ้ายผู้ป่วยอันนั้นเหรอขาซ้ายผู้ป่วยอยู่ไหน
หน่อย
ขาขวาขาซีกเนี้ยค่ะต้องไปซีกเนี้ย
เริ่มต้นที่ขาซ้ายของผู้ป่วยเช่นเดิมครับโอเคครับจับขึ้นมาครับ
เอาขยับขยับ
นะครับ เขย่าครับ
ขาซ้าย
ขาซ้ายนะเริ่มต้นที่ซ้ายโอ้ปวดหลังมากเลยลงก่อน นะครับหมุนครับ1 2 3ทวน 1 2 3ครับ
เดี๋ยวลงเลยแล้วก็หมุน ตั้งไม่ใช่
ดึงเข้าหาตัวครับยืดเหยียดดึงครับเปลี่ยนสลับข้าง1 2 3ครับสลับมือ1 2 3ครับนวดเท้าหมุนข้อเท้าหน่อย หมุนขวา3หมุนซ้าย3ยืดหน่อยโอเค นะครับเตรียมดึงนิ้วโป้งครับดึงครับ นิ้วชี้ครับดึงครับ นิ้วกลางดึงครับ นิ้วนางดึงครับ นิ้วก้อยดึงครับเรียบร้อยนะครับต่อมาอีกขาหนึ่งครับ มาอีกขาหนึ่งนะโอเคครับ
เจ็บไหม
เขย่าครับ
เจ็บยาก
เขย่าครับหมุนครับทวนตามเข็มนาฬิกา 1 2 3ทวนเข็มนาฬิกา1
ขาซ้ายขาขวาขาขวา
2 3ยืดเหยียดดึงครับ ยืดเหยียดดึงครับ ยืดเหยียดดึงครับโอเคนิ้วโป้งดึงครับ นิ้ว ชี้ดึงครับ นิ้วกลางดึงครับ นิ้วนางดึงครับ นิ้วก้อยดึงครับโอเคเรียบร้อยครับอ้าวขยับตัวผู้ป่วยขึ้นไปข้างบน มาอีกขาแขนหนึ่งนะครับเอาแขนออกมานะครับจากด้านหลัง โอเคนะ เสร็จแล้วนะครับเหมือนเดิมครับ เขย่าครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา1 2 3ทวนเข็มนาฬิกา1 2 3บนครับ ล่างครับ ซ้ายครับขวาครับเขย่าหน่อย บีบนิ้วบีบมือนะครับนวดนะนวดมือนะครับเขย่า โอเคนะครับนิ้วโป้งครับดึงครับ นิ้วชี้ดึงครับ นิ้วกลางดึงครับ นิ้วนางดึงครับ นิ้วก้อยดึงครับว้าวโอเคเรียบร้อยครับให้ผู้ป่วยค่อยๆลุกขึ้นแล้วก็เดินครับว่ารู้สึกมี energy มากขึ้นไหมนะครับ คุยกับผู้ป่วยครับคุยกับผู้ป่วยเป็นยังไงบ้างก่อนทำหลังทำ สดชื่นไหม สดชื่นไหม ผู้ป่วยขอบคุณคุณหมอถ้าเกิดรู้สึกสดชื่นนะครับขอบคุณมากคุณหมอเยี่ยมมากเลยสุดยอดมากเลยครับ ดึงคอ
มันก็ได้สองรอบเลยนะ
คอครับ
เราตั้งใจเข้าได้รอบเดียว
มาต่อไปเป็นท่ามาตรฐานที่เราเรียนทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับเราใช้แค่ ท่าดึงคอนะครับ แล้วก็จัดกระดูกคอในท่านอนหงายคออกเอวแค่นั้นเองที่เรียนมาทั้งหมดนะครับไม่ได้ใช้เลยใช้แค่นี้เอง
รอเวลานี้มานานแล้ว
นะครับ ดึงคอระวังอย่างเดียวครับโรคหัวใจนะครับระวังอย่างเดียวต้องดึงเบาๆ ไม่ชำนาญอย่าดึงครับหัวใจอย่างเดียวครับหลักๆโอเคครับ
ครับ
พับผ้านะครับ พับผ้าให้เรียบร้อยให้รู้สึกว่ามันนิ่มๆและกระชับ นะครับ
ค่ะ ใช่
ไว้ที่ใต้คอ
นอนเลย
เพราะนั้นการดึงคอนะครับ ต้องพยายามคลายกล้ามเนื้อคอให้ดีๆนะครับ คลายให้นิ่มนะครับแล้วเราจะจัดกระดูกคอได้ดีนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ
นวดคอ
นะผมขอข้ามขั้นตอนนะครับเพราะว่าผมว่าทุกคนนี้เนื้อเละกันแล้วครับตอนนี้ นะครับขอข้ามมาที่จังหวะจับคอนะครับ
ไม่ใช่
ผ้านะครับ ล็อกนะครับห้ามโดนหลอดลมนะครับมาอยู่ที่บริเวณปลายคางนะครับนะลองจับคางของผู้ป่วยนะจับดูนะครับกระดูกตรงคางนะเห็นไหมเอาผ้ารัดตรงนี้นะครับอันนี้เดียมใช่ไหม นะครับปลายคางครับอย่าโดนหลอดลมนะครับ รัดให้กระชับครับไม่แน่นเกินไปและไม่หลวมเกินไปครับ นะ เห็นไหม นิ้วกลางและนิ้วนางครับสอดเข้าไปครับ
ต้องระวังคอ
ไปถึงผ้าด้านในครับ ล็อกนะครับ อยู่ในบริเวณคางครับ
มือเรานะ
อยู่บริเวณปลายอยู่บริเวณคางครับ นะครับวิธีการดึงนะครับหัวเข่านะครับชิดเตียง นะครับพวกนี้เป็นเทคนิคนะทุกคนต้องจำพื้นฐานให้ได้ทั้งหมดนะครับ ย่อลงไปนะครับเวลาดึงครับ ดึงแนวตรงๆครับไม่เอียงขึ้นอย่างนี้นะองศาผิดนะต้องแนวตรงๆอย่างนี้นะดูผมนะ ดูผมก่อนนะครับอยากให้ดูขั้นตอนนี้สำคัญครับเห็นแขนผมไหมข้อศอกผมเนี่ยลงมาที่หัวเข่าผมเลยนะครับเห็นไหมครับ
ไม่ใช่จับแบบ
นะเวลาดึงครับนะครับสังเกตเวลาท้องผู้ป่วยยุบครับนะครับถ้าเขาเก่งมากเกินไปครับหายใจเข้าลึกๆครับ หายใจออกช้าๆครับดูผู้ป่วยนะครับพอหมดลมแล้วปุ๊บดึงครับ ย่อลงไป ย่อลงไป ย่อลงไปต้องเป็นแนวขนานนะครับย่อลงไปหัวเข่าติดเตียง หัวเข่าติดเตียง
ต้องมีเขาไม่มีคนดึง
ได้
ไม่น่ากลัวเพราะไม่มีคนล็อกขา
ย่อลงไปมือจับลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวเราไปดูก่อนมาดิ
นะครับ แรกๆยังไม่ชำนาญนะครับเบาๆก่อน ชำนาญแล้วค่อยออกแรงครับ ยังไม่ชำนาญนะครับค่อยๆก่อน
แล้วก็ดู
ผ้ายังไม่กระชับ
หายใจลม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรา เห็นไหมครับ มันจะต้องรู้สึกกระชับนะครับ
เนี่ยไม่มีคนล็อกขาไม่มีทางไม่รู้ อะไรก็ไม่
หัวเข่าลง
แต่ประมาณนี้แหละ
ดึงผ้าครับ ผ้าต้องเห็นไหมนิ้วมือผมอยู่ตรงไหน ยืด เหยียดแล้วหมุน
เนี่ยก็ทำงานของมา
ใครไม่ได้ยกมือเดี๋ยวมีพี่เลี้ยงช่วยนะครับ ใครไม่ได้ยกมือ นะครับ ไม่ได้ เอาใหม่ทำท่าก็ครับ
ทำจะรอด
ดูนะ
ดูหน้าแพมแล้ว
ดูนะครับ โอเคนะครับ คางนะครับเห็นไหมครับดึงขึ้นมารับคางครับเห็นไหม ดูกระชับไหมครับนี่ไม่หลวมเกินไปนะและไม่แน่นเกินไปนิ้วมือครับล็อกเข้าไปข้างในเห็นไหมครับดูนะนิ้วมือผมเข้าไปอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นผมจะมีคางถ้าเกิดว่าไม่มีผ้านะผมสามารถจับคอได้ เห็นภาพออกไหม เพราะฉะนั้นอันนั้นแรงมันไม่พอแรงมันไม่ขนาดถ้าไม่มีความชำนาญมากพอนะครับท่านี้จึงเหมาะสมที่สุดสำหรับคนที่พื้นฐานนะครับ พอปุ๊บลงเห็นไหมครับเรียกนะดูหัวเข่าผมนะ ติดตรงนี้ก็ได้แต่ผมว่ามีแรงเยอะอยู่แล้วผมตัวเล็กๆนะครับผมย่อไป จุดต้านเถียนผมนะจุดต้านเถียนผมตรงกับจอประสาทนะเห็นไหมดึงแนวตรงเห็นไหมครับ เห็นไหมหายใจเข้าลึกผู้ป่วย หายใจออก ยืดเหยียด แค่นี้เอง หายใจลึกๆครั้งแรกผู้ป่วยจะรู้สึกตกใจบอกให้หายใจลึกๆนะครับชีวิตคุณยังมีอยู่นะครับคุณยังไม่ไปไหน ครับผมไม่เป็นไรหรอกนะครับปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย
จับขาหน่อยมีคนจับ
ไม่ครับหายใจลึกๆครับมันเป็นภาพของใจนะครับทุกคนผ่านจุดนี้หมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวงเล็บปลอดภัยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ
หายใจเข้า
หายใจลึกๆหายใจยาวๆนะครับอันนี้ขั้นแรกๆนี่ คือดึงเบาๆก่อนนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาล็อกขาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขั้นตอนแรกอย่าเพิ่งไปนั่งหรือล็อกขา
คอเอวจับไม่ได้คอเอวด้วยคอแล้วจับ
โอเคดีขึ้นยัง หายใจลึกๆ มัน
คอเอวด้วย
ได้ครับ นอนก่อนนอนครับหายใจลึกๆก่อนครับ ครับมาต่อเลย คอแล้วนะครับอกแล้วก็เอว
นั่งนั่งหน่อยนั่ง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 
มาคออก จากจมูกคอครับ ยืดเหยียดดัดนะครับให้เกร็งปุ๊บอันนี้จับเยอะ
ทำไปเลยไม่ต้องดูแล้ว
ไม่ต้องดูครับคออกเอวครับนะครับ
คุณทั้งไหน
จำไม่ได้จบ
แต่ก็ยังนั่งไม่แน่นเนาะ
เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ นะครับคออกนะครับ
เขาจะกระดูกคอ
นะ ต่อไปเอวครับ
ไม่
เอวครับ ตะแคงข้างครับ นะครับคออกเอวปกติเลยครับ
มานี่ ได้โอเค สองข้างเลย
อีกฝั่งหนึ่ง
ถูกทางเหรอ
มาดูไป
อีกฝั่งหนึ่ง เรียบร้อยนะครับจบแล้ว แล้วแต่ผู้ป่วยอันนี้บิดแต่ขาจับบิด ถ้ามาตรฐานที่ข้างบิดแต่ว่าเนี้ยยังไม่ถูกเลยกูไม่ใช่ไม่ถูก หัวไหล่ อันนี้หัวเนี่ย คุณบอกว่า เนี่ยตึงแสดงว่าเป็นอาการ
เหลืออะไรอีกอ่ะ โอ้เหลือนี่ แล้วมาขยับ ข้าง ตะแคงเมื่อวาน
คออกเอวนี่นะทำเลย
หมอไม่มีเอาหมอ
ต้องเอานี่เข้าไปใกล้ๆครับใกล้ๆของ
ไม่ต้องเราทำข้างนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ทีเดียวเพราะว่ามันช้ำอยู่แล้วเอาไปแก้ทีเดียวเอาหลังเลย
จิ้งจก น้ำจิ้งจก
อันนั้นต่ำไปแล้วแค่ประมาณ3 ครั้งพอข้างบนก็พอนะ
เสร็จแล้วตกด้วย
โกรธกันนะ
เดี๋ยววันนี้นัดกันหรือเปล่าเราเนี่ย ใส่เสื้อ
พอเราเจ็บ เพราะว่า
ไม่นัดกันเลย
ไม่นัดกันเลยเนี่ย ศีรษะอย่าลืม
เกี่ยวกระดูก เจอกระดูกปุ๊บล็อก เจอกระดูกสันหลังปุ๊บล็อกไว้ หายใจเข้า
เดี๋ยวจะถ้าแบบว่าผู้ป่วย
แค่2ทีพอหรือ3ทีมากขึ้นไป แต่จริงๆท่านนี้ใหญ่มานะ
ผู้ป่วยแบบว่าตัวใหญ่
อ๋อตัวใหญ่
ให้เขา หลังเขาจะแบบ
ครับ
ถ้าอย่างนี้ แล้วมันจะชันเห็นไหม แต่นี่ถ้าแบบ มันบิดมาให้แล้ว
อ๋อก็คือเขา
<laughs>
ล็อกขาไว้ก่อนแล้วไม่ต้องแตะแขน
แต่เดี๋ยวนี้ยังแข็งเลย
ต้องจับท่าให้ถูกก่อนขาเนี้ย
แต่ถ้าแบบ อย่างบางคนเนี่ย
แต่ให้พี่จำท่าให้แม่น
เขาเอาลงเลย
หัวเข่าครับต้องโน้ม ตรงนี้น้ำหนักลง
ทิ่มลงไป
เห็นไหมหัวไหล่ยังไม่เปิดเลยเห็นไหมเอามือออกเอามือออกบ้างครับแต่อีกข้างครับ
มีปัญหาด้านนี้แน่เลย
พี่ค่ะจับท่านี้ต้องหนูนึกออกแล้ว
หน้าลอง นะครับ นะถ้าเกิด position มันถูกอะมันจะง่ายแต่ส่วนใหญ่
ช่วยพี่หลายท่าแล้วนะ
position ไม่ค่อยถูก
เป็นไปได้
แค่นั้นเองครับ
ยุบเยอะไหมครับ
จะภาพเห็นภาพชัด
เดี๋ยวดึงคอเลยดึง
อันนี้
อย่างอ่ะ
คอ
คือผู้หญิงตัวเล็ก
อ่า
เนาะ
จะแค่
อ๋อ
นะเบาๆถ่ายน้ำหนักอันนี้ออก
เดี๋ยวมันใหม่ๆมัน
ค่ะ
ไม่ได้ออกแรง
พี่ก็ได้แล้วเนี่ย
น้ำหนักเวลาหมุนออก
ครับเมื่อกี้ถึงไหนอ่ะ
เพราะอันนี้ของอายุเยอะแล้ว
สลับกันนะ เดี๋ยวนี้ให้ แม่หมอ
ถ่ายน้ำหนักขาซ้ายมือซ้ายอย่างเดียวนะ ใช่ถ่ายน้ำหนักตรงนี้เวลาหมุนน้ำหนัก
ทดสอบครับเดี๋ยว ให้เขา
ตรงนี้ไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวเขาเจ็บไม่ลง
เมื่อกี้ ธนุติดตรงนี้นะ เห็นมันมีอะไรอยู่แถวนี้
ใช่นะถ้าเกิดว่าคนตัวเล็กหรืออะไรครับบางทีเราแตะเบาๆก็ดังหมดแล้วครับ
คนอะไรด้านนี้เหรอ
ถ้าเกิดเขาไม่มีปัญหานะนิดเดียวก็ดังแล้วครับ
เมื่อวานตอนที่รักษาไหล่ติดไหม
อันนี้ระวังตรงนี้เจ็บถ่ายน้ำหนัก อันนี้มันจะเจ็บแล้วเจ็บ
เดี๋ยว
ใช่ เราอันนี้มันจะเจ็บ เพราะว่าถ่ายน้ำหนักเพราะส่วนใหญ่อะพวกแบบจะลงน้ำหนักพอคนใหม่ๆอะจะลงน้ำหนักสองรอบ
ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้นี่มันเลยค่ะ มันเลยไม่นิ่งอ่ะ
เสร็จแล้ว ใครไม่เข้าใจก็ยกมือถามพี่เลี้ยง ใครไม่เข้าใจหรือวางท่าไม่ถูกยกมือถามพี่เลี้ยงใครเสร็จแล้วก็
ตอนเจอใครครับไป
จิบชากาแฟ
ตอนเจอใคร
เอาท่าให้ถูกก่อนแล้วเดี๋ยวไปฝึกกันเพราะว่าไม่มีทางหรอกที่มันจะได้เข้าใจหรอก
อันนี้เอาของจริง
เพราะนั้นเดี๋ยวค่อยไปฝึกเอาท่า ให้ถูกต้องก่อน
ให้จำให้ได้
ไม่ได้
เห็นไหมหัวไหล่ยังไม่เอียงเลย
เนี่ย
อ๋อต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เห็นไหม นิดเดียวหัวไหล่เปิดอะตรงเนี้ยแล้วหมุนลงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยแค่นี้เอง เพราะผมถึงบอกไงถ้าเกิดว่าพื้นฐานแน่นเนี่ยมันง่าย ต้องจำพื้นฐานให้ได้ให้หมด
มันพูดว่าหนึ่งเดียวในโลก
ได้ โอ้มาได้
เฮ้ยโอ้ยมาเฮ้ย
เอาวนมาที่
หมุนตรงนี้แขน
แล้วแต่ถ้าหัวไหล่จะดี แต่ท่าแรกมันจะด้านนี้ ท่าด้านนี้มีการจับตรงปลายตรงตัวใช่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 
ท่าถูกแล้วครับ ท่าถูก เพราะนั้น จริงๆแรงอ่ะจริงๆแรงอ่ะเราใช้แรงโน้มถ่วง เราไม่ใช้แรง
โล
เพราะนั้นพอแรงโน้มถ่วงอ่ะคือไหลลงไปข้างล่างเห็นไหมครับ
ได้
แค่นี้เองจริงๆผมแตะแค่นี้
ตอนนี้พักเบรกนะพักเบรก 10 นาทีเดี๋ยวจะสลับหุ่นเนาะ
ก็ดังแล้วเพราะว่าแรงโน้มถ่วงมันต่อดิ่งลงล่างเห็นไหมครับแรงโน้มถ่วงคือผลักตรงนี้มาแค่นี้
มีน้ำอ้อยดำกับน้ำ
ใช้แรงโน้ม
ใบเตยไม่รู้มีตะไคร้ด้วยเปล่าไม่รู้ของสูตรคุณสา มีน้ำยาสมุนไพร
แต่ไม่
ใครอยากจะใครที่นอนเมื่อกี้ดึงถึงสะใจอยากให้พี่เลี้ยงดึงก็ดึงดูนะ
โอ้แปลว่า เราไม่โดนเลยเพราะเมื่อกี้ก็ตอนที่กดหลัง
เตียงพังเปล่าเตียงพังเปล่า
เพราะว่า
เตียง
ไม่เป็นไร ปอน กินอะไรดี